ใช่
เดฟอยู่มอะไรแล้วเดฟ
มสามครับ
เฮ้ย
พี่คิดว่ามสี่มห้ามหกกันเนี่ย
อะไรวะห้าแล้วนี่หว่า เสียงแบบนี้สิบสิบห้าถูกไรนัดเอ๊ะเฮ้ย
เอาสมัยกล้าบอกอายุพวกเราเลย
เอ้ย เออว่ะ
<laughs> ให้น้องเขาเดาดีกว่า
เกือบเจ็ดสิบแล้ว เออ
ห้า
อะไรนะ
สี่สิบห้า
เอ้ยเจ็ดเฉียด เฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปสอง
เนี่ย
เฉียดมึงอะเดเจ
สามปี เออเฉียดกูอ่ะไอ้นัดมันของของไอ้นัดเฉียดไปอีกสามปีอ่ะประมาณนั้นสองปีสามปีได้
ประมาณ ห้า
<laughs>
ระบุระบุอายุไว้
ลิน ลิน ลิน
เฮ้ยลินเว้ย
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ลืมไปว่ากูวิ่งได้
เจอแล้วเหรอ
ใช่
เจอแล้วก็เสร็จอย่างเงี้ย
เอาเสร็จแล้ว
เครื่องนึง เออ เครื่องนึงนิ่ม
นี่ นี่มึงเพิ่งเจอกันแล้วมึงเสร็จแล้วน่ากลัวคนอื่น
ๆรีบรีบรีบ โดนแล้ว ไม่ได้แล้วอย่าเพิ่งล้ม ต้องเสร็จก่อนล้ม
เอ๊ะ เดี๋ยว
เออไม่งั้นเสียศักดิ์ศรีแล้วเนี่ย
ต้องหลุดแล้วเนี่ย จุกระดับเทพห้าเครื่องไปเลย
เออ
<laughs>
ได้แล้วเด็ก
ทำไมเขา ทำไมเขาเงียบ สงสัยเขาจะตั้งใจจุก
ไป ไป ไปต่อดิ
<laughs>
นี่มันเฟด
เฮ้ยเจอเจอโทเทมไฟว่ะ
แกดิแกดิ
ปล่อยมีมีช็อตปะมีช็อตปะไอ้นั่น
โอ้โฮ
มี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 แกะเลยแกะเลย
มีใช่ไหมเออนี่แหละครับนี่แหละครับ
โอเค ดึงดูดความสนใจได้ จะไปทางไหนดี
หลุดตรงนั้น ไปครับพี่ อ้าว ชิบหาย มาจากไหนเนี่ย
โอ้
ลิน
โห
อุ้ยโอ้ยล้ม ล้มอยู่ใกล้เจนี่หว่า
ใช่
ได้กูเลยเขามาแล้วเขามาหาผม
ลิ เห็นเหรอ
ใช่ มันเห็น
เขามองหน้าผม
มันแค้น ไม่อะ มันรู้สึกมันอยู่นิ่งๆ
ไปเขากลับเลยเขากลับแล้วเขาเพจไม่เจอเจอพี่วิ่งฉีกไป
มันทำอะไรของมันเนี่ย
กะจะแกล้งจ้องหรือว่าให้คนไปปลุก นึกว่าเฟดไปแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่หรอก
ฉีกให้ขาดเลย
น่าจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่แน่เลย
ฉีกกระดาษเอสี่
ใช่ไหม
หรือครบเองหรือครบยังเอ่ย
เฮ้ย อุ้มกูสิ กูจะเอาแต้ม ไม่
ไม่อุ้มเหรอ
ไม่อุ้ม ไม่อุ้มเลย
เฮ้ยออกเลยปะเนี่ย
ไปแล้ว มึงไม่อุ้มก็เรื่องของมึง ไปแล้ว
กำลังปั่นไฟอยู่ริมตลิ่ง
ไปเล่มตะเล
เดี๋ยวเดฟไม่ได้ปั่นไฟอะนะ
ไป ไปแล้ว มาแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ
ห้า ห้าสิบเปอร์แล้วห้าสิบเปอร์
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
แต้มไหน แต้มไหน ไม่ได้
<laughs>
ไม่มี <unintelligible>
เฮ้ยเฮ้ยเขามองมาว่ะ
เอาแมวมาเหรอ
เราก็ไม่อยากให้เขามองตา
เอาแมวมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
อยู่นะ อ่าอยู่ริมตลิ่งพี่ไม่ใช่ผม
เฮ้ยไอ้ลิงคนนี้นี่มันทำอะไรของมันแหวะ
โอเค ไอ้นี่เปล่ามันเอามันได้ quest เฟสตีเปล่า สี่ครั้งอะ
อาจจะ เออพี่ไอพี่เล่นไอบอลแล้วพี่ได้ มีดเดียดอะ
หึ อะไรนะ
มีดเดีย
ไอ้บ้าเอ้ยให้มันเห็นทำไมเนี่ย
เล่นไปหน่อยเดียวเอง
อ๋อ
เฮ้ยมันฆ่าแล้ว
เพิ่งผ่านเวอร์มาแล้วเล่นไอบอลฆ่าบอสไอบอลไปสามตัวเอง
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยเล่นแต่ Dead by ตอนนี้ <laughs> มันมีกิจกรรมอีเวนต์มาอยู่ด้วยตอนเนี้ย
อับ อย่าทำอย่างนี้คิวมังกร
<laughs> เอาแถมอีกหนึ่งเครื่อง
ไม่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปัด ปัด
โอ้โหร้อยห้าสิบเกินฮะร้อยห้าสิบเกิน
<laughs>
มาละ
โอเคแป๊บหนึ่ง
ผมหน่อยพี่
โอ้โหอาบน้ำอย่างเร็วอ่ะ
เฮ้ยเราเราสายนี้ต้องอาบไวๆใครว่าอาบช้ากัน
โอ้ เป็นผันนะ
<laughs> เอ้า คนนั้นไม่ได้ปั่นเลยมั้งนะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
Hello it's me
แล้วอีก
<laughs>
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เดินผ่านน้ำกันหมดบอกเลย แปรงฟงแปรงฟันอ่ะขัดทีเดียวอ่ะโอ้โห
ฮะ
เดี๋ยวบอกก็ว่าอยู่ทำไมปากเหม็น
ฝ่ายเดฟอะ
ลินไปประตูไกลๆนู่นเลยนะ
เออ
อย่างพี่ผมเห็นไหม
ผมเปิดประตูเลยนะ
เออ
เมื่อกี้เกือบเจอลินแล้ว
เป็นหลุมอะเป็นหลุมกันสาม
มันไม่อยู่
ประตูอยู่ใส่ว่ะ
มีโนวัน
เขาแห่มาแล้ว
มีโนวันปะ
ไม่รู้ว่าเสียงมันชัดเจนว่ะ
ที่เหมือนจ้องโนวัน
เฮ้ยเขามายืนมองโทเทมไฟว่ะเฮ้ย
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
เนาะ
It's me.
เก้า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 ไว้อุ้ยโนวันนะเปิดแล้วนะ
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้นัดเร็วๆเลยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ตี
<laughs> เอ้าทำไมโดนอ่ะนะ
มันอยู่นิ่งๆคือมันเล่นๆไง สายหน้าใส่กันเลยตี
<laughs> แล้วยืนอยู่งั้นน่ะนะไม่ไปไหนด้วย
ไม่ไปไหนเลย มันเซ็งไงใครปังโทเทมมัน
<laughs> คานมาคานมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะแค่โทษแค่ทำตัวเทียมเองตรงนั้นเองเอาไว้ในตรงนั้นน่ะ
โอ้อุ้มกูเถอะกูอยากได้แต้ม
ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเนี่ยเห็นไหมนัดกูไปทางตรงนั้นมัน
อันนี้อยู่นั่นวิ่งไปแล้วมันเดินไปแล้ว
คานมาเร็ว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 
อยู่ คานอยู่เว้ย เออ พี่อย่าเดินไปดิ
<laughs>
อืมเมาคีล่าสัตว์
แล้ว
มันเดินตามมาปะ
เร็วคันคันไปหลุมเร็วคันไปหลุมเร็ว
เอาหนีลูกเอง
อุ้ยอุ้ยมาแล้วแล้วเปิดประตูแล้วอยู่ที่ประตู เราอยู่ที่ประตู
ออกไปออกไปออกไป
จะไปหลุมเหรอ
ใช่ใช่
ออกเลยออกเลยเลย
เฮ้ยทำไมต้องออกอ่ะเราเป็นคนที่ใจร้ายอ่ะ
น้องจะลงหลุมไง
เหรอ
เดี๋ยวหลุมไม่เปิด
ดูเพื่อนไม่ออกอ่ะโหเพื่อนอ่ะ
ออกไปแล้ว
โอ้ <laughs>
สายนี้มีแต่คนสวัสดีครับแคท หันไปเพิ่งเห็นแชททักมานานหรือยังยังไม่นานนะโอเค สายนี้มีแต่คนวิ่งผ่านน้ำกันทั้งนั้น
เดี๋ยวเข้าใจว่า
<laughs>
โอ้โห แรงไม่ขึ้นเลยอ่ะ
รอดป่ะน่ะ
สายแรงไม่ไป
อะไรอ่ะ <laughs> หรือว่าอะไรเนี่ยไมรูนอ่ะ <laughs> เศร้า อะไรเว้ย
แรงเจ็ดแรงเจ็ด เรามีบาร์บีคิวมีล็อกเครื่อง
โหดกว่าเราอีก <chuckles>
อะไรใคร อ๋อ ฆาตกรเหรอ
แคทไม่เข้ามาเล่นเดดบายเลยหรือไปเล่นฆาตกรรอตบสตรีมเมอร์อยู่
เอ๊ะ
ไกลนอก
ผมผมผม <chuckles>
โอ้ลืมไปเลยอ่ะ ลืมลืมชื่อด้วยอ่ะชื่ออะไรนะเด็กใหม่ใช่ป่ะ
คิดด้วย
หืม
ถ้าไม่เห็นตัวไอ้ดนอีกเหรอวะ
<chuckles>
อืม อืม ไอ้ดนมันล่องหนได้อีกอะ
<laughs> เฮ้ยแรงสวยแดงแดง
แดง
สี่สี่สี่สาม
แปลกแตกต่าง <chuckles> อยากแปลกต้องแตกต่าง
มีคนแตกต่างอ่ะ
คนเดียวในโลก
<laughs>
อะไรแล้วคนมันเก่งไง
คนมา
เออเข้าใจดิ
สายนี้มีมีแต่คนวิ่งผ่านน้ำโอ้โห เกินไป
งานเยอะครับ
ผ่านอะไรนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
<chuckles> ผมไม่ได้วิ่งผ่านน้ำนะ
แต่ดูรู้ผมก็อ่านไม่อาบไม่ถึงสิบนาที
เขาไม่ได้ไม้เดินเนี่ย
ผมอาจยังไม่ถึงสามสิบวิเลย
<laughs> รู้สึกว่าเมื่อกี้ฆาตกรไม่เห็นตัวผมเลย
ไม่ฆาตกรมันไม่เล่นอะไรเลย
<laughs> อ๋อ
มันยืนเอะมันมันเซ็งมันอะ
อ๋อรูนมัน
มันเซ็ง <laughs>
โทเทมไฟโดนแกะเร็วไป
มันมันยืนเซ็งเลยเหรอ
<laughs>
อืมอืมตื้อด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 ื้อ เอ้
เฮ้ย
ย
มาเล่นสายปั่นไฟแบบดีๆดีกว่า
ก็
แรงไม่ขึ้นนะ
ไปมันจะไปขึ้น
ไม่สายปั่นไฟก็คือ ไม่อดควรกับความยืดหยุ่น
<laughs>
เข้าไปนี่ค่ะปั่นไฟเร็วมากเลยนะ
มามา
เข้าไป
เจอแล้ว
แบบไม่ไม่ต้องเลยอะ เนี่ยเอาไปสอง perk เลย perk ของไอ้อะไรวะ เดอะไวท์อ่ะ เนี่ยไอ้ perk
เออ นี่ไงมา
มี
ทำด้วย
ประสานมาประสานกับความยืดหยุ่นของกูไง
มาเลยเพื่อน
ตอนนี้มี มีเดล
มาเลย
มีดนมีเจเล่นอยู่
มีเอฟล่ะ
เดฟเดฟเออ
เออเออไม่ได้
เดฟไม่อยู่เดฟไม่อยู่
<laughs>
เออเดทตายแล้ว
เด็กใหม่เด็กใหม่
ไม่ได้เข้าเข้ามาดูเพราะพี่ไม่ได้เล่น Monster Hunter ละสิ
หนูไม่อร่อยเล่นอยู่ตอนเนี้ยเดฟไม่อยู่เดฟไม่อยู่
<laughs>
มีแต่คนวิ่งผ่านน้ำโอ้
โอเล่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 
โอเล่โอเอยไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวพี่ไม่กดละอ๋อ
กดแล้วไม่เหรอเอาไม่ทันแล้ว
ฆาตกร กับพี่เขายังไม่กด
<laughs> ไม่ทันแล้ว
กินสักอย่าง
เออ โอ้ยเอ็งนัดเอ้ย
นอนเนาะ
อะไรของมันว่า อยากเล่นแต่ไม่กดเล่นมันยังไง
เออยังไงยังไง
เออ
จะได้พักนิ้วกันบ้างไง
เหรียญโดนตัดอ่ะ
ไม่ค่อยได้เข้ามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอคนเหล็ก
โอ้โหด่านนี้
ว้า ตาพี่ชาย
มา
ไอ้เหี้ย
ลมหายใจไม่ออก
ผมเอ่ยหน้าประตู ผมเกิดหน้าประตูเลย
โอ้โห กูละ
ใครเกิดอยู่กับผม
โอ้โอ้ยแล้วทำไมต้องมาเป็นเพศ
มาดิโหปั่นกันอย่างนี้ก็เสร็จไวสิครับ
ใช่เก้าเปอร์เซ็นต์กับอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเยี่ยม โอ้ตัวปืนก็มา
ใช้กล่องด้วย เอ้า
เป็นสลิงเกอร์เหรอ
ปั่นไฟ
เฮ้ยล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้
เจก็ปั่น
ไม่นะ
เลยมาเร็วมาเร็ว
เอ้า เห็นผม <laughs> ดึงอย่างไวเลย ไปแล้ว
ไม่มีโนไม่มีไม่มีของนะไม่มีของ
สัตว์
ผมกำลังปั่นไฟปั่นไฟ
ถอยถอยเลยถอยเลย
แตก
มา
เนี่ยทิ้งเราอีกแล้ว
คานมาดิ ไม่คานมาแล้วมันจะรอดไหมล่ะเพื่อน
มันคาไม่ทัน
ตันบายอยู่ตันบายอยู่
มาเลยมาเลย
ไปเลยเพื่อนเพื่ออิสรภาพอย่าด่านะฮะ
<laughs>
เอ๊ะทำไมมันอยู่ใกล้ๆกันวะ
ซ่อมดิเจซ่อมเจซ่อมไป
มันมีแฮกรูนเหรอเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
ไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไปแล้วมันไปทางสองคน
มีเดวิดถุงมา
เท่าไหร่
เฮ้ยทำไมน้องเขาเดินมาอย่างเงี้ย
สวัสดีขอใจดีไงขอ
อันน่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคนั่นแหละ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 ตัวนั้นแหละเออ
เฮ้ยมันมัน
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
นั่นแหละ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 
นี่ไงเมื่อกี้มันผม
เฮ้ย ใจดีเอ้ยเอ้ยอะไรโหมันไม่ดีแล้วอย่างนั้น
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ดีแน่
โอเคโอเคสวยสวย
ไปปั่นไปปั่นเครื่องเก่าไปปั่นเครื่องเก่า
โอ้โหเครื่องผม
ลบก่อน พอมา
<laughs>
เฮ้ยอย่าเพิ่งเสร็จจ้า
ไป
เฮ้ยโอ้เออเออเออโดนแล้ว
ไม่เห็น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 
เขายิงปืนเขายิงปืน
แล้วทำไมกระเด้งไวจังตอนฮิว
โดนไงสามสามร้อย
เขายิงปืนเออ
ต้องเสร็จแล้วเนี่ย
แตกแล้วผมแตกแล้ว
โอ้แล้ว
อุ้มมาอุ้มมา
ไหนนะ
ลืมลืมลืมคิว
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ก็ดีตรงนี้สวยงาม
<laughs>
ปลดมันลุมลงแขกผม
เฮ้ยมัน เห็น
<laughs> โอ้
กูยังจะโดน
ย
หลบแล้วนะเนี่ยไม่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 กันไว้กันไว้กันไว้โอ้โห
ใจเย็นนะ
ปุ่มวะ
นะอย่างนี้
โดนโดนมาลงแขกกูอ่ะ
ฮัลโหล
เอ้ยเครื่องตรงนู้นนี่ว่าจะเสร็จอยู่แล้วเครื่องเครื่องแจม
อืมไปไปไป
ไปไปไปเลย
ฉันใช่ไหมเธอต้องการ
เดี๋ยวรอช่วยอยู่รอช่วยอยู่
มันตามมาพี่มันมา
นี่อ่ะคนละเก้าเปอร์เซ็นต์ไป
จะตายคนแรกอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เออ ฮิวเลยพี่รีวิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตีทะลุมึงตีทะลุเลยเหรอ
ฮิว มันตีโดนแล้วพี่แต่ไอ้รูปแอนิเมชันไป
โอ้โหบางเฉยโอ้โหพี่
มาทำไมล่ะมึงฮิวไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮิวได้ฮิวให้เขาให้ฮิวให้เองไง
มามาปัดตรงนี้ปัดตรงนี้
เออ
วิ่งไปทางนู่นแล้วทุกคน
เฮ้ย อะไรวะ
ยิงเราเนี่ยแหละ
เอ้ยบักนัด
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูวัดเดียนอ่ะ
บักนัด ไป บักนัดมาเฮลบักนัดมาเฮลทีแตะ
เกินไป
เดี๋ยว
เครื่องให้หน่อยแตะเครื่องให้หน่อย
ฮิวไวฮิวไวด้วยฮิวไวด้วย
แตะแตะแตะเครื่องให้ก่อนโอเค
โอ้ย
สวย
ติด perk อยู่ติด perk อยู่ ไม่เห็นกูได้ไงวะเมื่อกี้ไปย้อนดู stream นะ
โอ้พี่เดินผ่านหน้ามันเลยเหรอ
ไม่มัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาแล้วเจ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมามองผมมันมองผมคนเดียวไง
เจมตามมึงนะ
อืมอุ้ยอ่ะเฮ้ยโอ้โห
ปั่นทำไมยาวปั่นบ้าน
มึงก็ยิงเก่งเกินแม่นเกินมึงไงเวน
เจไม่โดนแขวนไม่ใช่เหรอ
ยังยังยัง
โอเคกูรอซ้ำเครื่องนี้อยู่ไปเลยไปเลยไปเลยตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
นี่ไงโดดโดดข้ามหน้าต่างไปแบบไร้เยื่อใย
จะบอกว่าผมเนียนมาก
ไร้จินตนาการวิ่ง
ตามนะ
โอเค
ยาวแบบไร้จินตนาการ ไอ้นัทมันไม่ได้ตามกูมั้งเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ผมเนียนอะ
เอ้ยเขามองเขามอง
<laughs> น้องแคทน้องแคทบอกอย่างเนียนอะน้องแคทดูอยู่
เขามองตา
<laughs> เฮ้ย
มองแต่ตามืออย่าต้องขอร้อง
ฮัลโหล
ใครวิ่งมาเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยแจกแผลแป๊บนึง
มาดิครับก็มาดิครับ
รู้มาเลยพี่
เพื่อหนึ่งที
เครื่องตรงนู้นยังไม่เสร็จเลย
ไปแล้วสปรินไปแล้ว
ไงพี่ตรงเนี้ย
ตรงไหนอะพี่
เฮือต้นไม้ต้นไม้
เครื่องเครื่องบ้านฟ้าเครื่องบ้านฟ้า
มันยิงทีนึงอีกาขึ้นเลย
เฮือโดนแล้วฉีกมาไกลอยู่นะ
สวยอยู่สวยอยู่
ใช้เก้าเปอร์เซ็นต์ให้มีประโยชน์ตอนนี้
เห็นผมตัวอย่างนี้แต่เนียนนะบอกเลย
มา
ไปไปทางไหนวะ
ทางสองคนแล้ว
ไปกระทืบเครื่องไปกระทืบเครื่องที่ไอ้เจให้ซ่อมให้สะกิดไว้เมื่อกี้มันไม่ได้เดินไปหา
อ๋อ โอเค
ทางหัวมันก็อะไรน่ะเหรอเขาปั่นเสร็จแล้วยังไงล่ะ
โอเค ไปทางเครื่องเสร็จอะไอ้มาดักหน้าใครวิ่งมากำลังไปดักหน้าอยู่เหมือนจะไปทางสองคนนะ
เอา
บักนัดโดนห้อยเหรอ
ใช่ใช่เหมือนไปทางสองคนนะ
อืมขอสักที
เนี่ยใครอยู่ใกล้หรือว่าโดนตามอยู่คนที่วิ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มอง
ไม่โดน
วิ่งเยอะแล้วกัน
ทำไมเสียงมันชัดเจนแถวๆนี้วะเฮ้ยนัดจะเฟสสองแล้วนี่หว่าจะถึงแล้วเนี่ยกลัว
ยังอีกยาวอีกยาวอีกเยอะเยอะ
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่อ้าวใครกระโดดมาวะเนี่ย
เว้ง
<laughs>
<laughs>
โดดมาเป็นแบบพระเอกในเมืองไทยดึงเลยดึงเลย
อ๋อ
กดไวมากกดตะขอไวมากเมื่อกี้ <laughs>
ลุงสิงห์ขึ้นนะไปเครื่องนู้นเครื่องนู้นจะเสร็จอยู่แล้ว
เออ
โคตรแม่น
ใช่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 เครื่องนู้นเครื่องนู้น
ลุยลุย
เอ้ยตายแล้วน่ะ
ไม่ไม่อย่าทำอย่างนี้อ้ามันแม่นเกินน่ะไม่ไหวว่าตอนนี้มันโกงเกิน
แม่นเหรอวะ
ก็ตีเธอ
แม่นเหรอวะ
โอ้โหสัตว์ กดขอด่าเลยเถอะแม่นแม่นเหรอวะแม่นเหรอวะมึงลองดูแบบ
<laughs>
เออโดนมันแล้วเรายังหลบได้เลย
นั่นมึงนี่ไม่ใช่กูเกลียดตัวนี้มันกังวลนะพอเจอตัวนี้แล้วมันแบบยังไงไม่รู้พูดไม่ถูกเหมือนกัน
ต้อง มันกังวลหลังอะ
ใช่
ผมว่าไอ้ตัวที่น่ากลัวที่สุดผมว่าฮันเทสนั่นเนี่ย
มันเทศเหรอตัวปืนมันแทบจะโกงที่สุดในเกมเลยนะเว้ย
ไม่โกงนะ
มันเห็น
เฮ้ย
อือไม่โกงสมน้ำหน้ามึง
ประเด็น
ทำไมเราเดินเร็วกันจังไว้นะ
เห็นได้ไงอะ เห็นได้ไงเฮ้ยมันรู้ได้ไงอะ
บาร์บีคิวมันก็มีเปล่าวะ
เอ้ยนี่หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่
เสียง เสียงร้องก็มี
ปั่นปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
นี่ เห็นปะ หลุมอยู่นี่นะหลุมอยู่นี่นะ
ไอ้นัท ไอ้นัทมาตามกูมาดิมีเครื่องปั่นอยู่
เอาเห็นกูเฉยเลย
อ่านโคตรแม่นบอกเลย นี่ทีมโปรลีกหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวไปนักบิดราคาวิ่งมาแล้ว
อ้อมมาอ้อมมา
เอาวะเอาวะปิ้นว่ะ
เฮ้ยโอ้โหไอเวนเจอกูเฉย
ไปช่วยพี่ไปช่วยหน่อย
มาเด็กครับ โอ้โหก็ยิงทะลุไม้ไปดิเอ้า
<laughs>
เฉย
พูดได้ไม่นานเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะครับ
เอ้าโอ้โหมันยิงเลยอ่ะมันเห็นแล้วมันยิงเลยอ่ะ
แน่ มีปลาเป้าไอเวน
<laughs>
ก็มาดิครับ
ตายเรียบ
อย่างแม่นอ่ะ
ก็ยิงเด็กก็ให้น้องมายิงพี่เด็ก
โผล่มาเจอยิงเลยอ่ะ
พี่พี่อยากโดนยิงพี่อยากโดนยิงอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ดีสเต็ปก็ดี
แม่งเอ้ย อะไรของมันจะไปช่วยโดน
เฮ้ย ล้มไปเลยพี่ตัวนี้เขาให้ล้มไม้เลย
อันแน่
ล้มไปเลยไม่ต้องให้มันสตันก็ได้ ล้มไปเถอะล้ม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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไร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 เอาไม้ไปกินดิ
เอ้ย ยอดโอ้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 
โดน โดนไม่ทันมาโดน นี่อ่ะติดกำแพงไปดิ
อะไร
เป้าเกิน
เฮ้ยโหแน่จริงก็มาดิวะ ลูกกระจอกแบบนี้เจอได้หมดอ่ะ
แน่จริงมึงอยากชักกระสุนดิสาด
โอ้ไม่ อะไร
โคตรแม่น
โอ้โห นี่อ่ะติดกันไปดิ
มันเป้า เกือบเกือบ
มาดิวิ่งมาดิ
ลาวถูก ไฟ
หลุมอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว
อ้าว
อื้อหือ ยาก
อ๋อเนี่ยเ
แรงหนึ่ง
ยาก
ห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจำได้แล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ฉีกไปไกลดิ
กลัวเจอสเต็ปกูอะ
ไปเล่นไกลๆดิ
เออเออโดนแล้วโดนแล้ว
ไล่เลย
<laughs>
มัน มัน
โอ้ยขี้เฝ้าเฮ้ย โถยลูกกระจอก
อุ้มละอุ้มละ
มาแขวนไหนเหอะ
สนุกแน่ แน่จริงอย่าชักลูกกระสุนยิงวะ
อุ้ย ไปไกลพี่ไปไกลอยู่ไปไกลอยู่
เจ๊ตายไปปาฏิหาริย์
มันมีบาร์บีคิวพี่มันเห็นพี่
ใช่เหรอ
กูลงหลุมได้อ่ะ
กูอยู่ตรงหลุมไหมเนี่ย
เออ กูกำลังดึงมืออยู่
เอาเลยพี่
กูมักจะมีปาฏิหาริย์เสมอแหละ
มาแล้ว
กูบอกแล้วกูมีปาฏิหาริย์เสมอแหละ
เอา
ไปเจ๊ไปไกลๆเลยแต่มันน่าจะวิ่งกลับมาหลุมแหละ
ก็ให้น้องเข้ามา ก็ให้น้องเข้ามาวะ
มันไม่เห็นหลุมไม่เหรอ
ไอ้ที่บอกเนี่ย
ไม่รู้มันเห็นยัง
ยังยัง แต่โล่งขนาดนี้น่าจะเห็นแล้วล่ะ
วาย
ทำไมยังรอด
วายกูอยู่นี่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 เฮ้ยอย่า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 มึงอะ
<laughs>
ลูกกระจอกอย่างมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไม่ขึ้นแรงหนึ่งสักทีเก่งขนาดนี้
วู้
อุ้ยอุ้ยล้มไปเลยพี่ไม้อะไม่ต้อง
มีแต่
ไม่ต้อง
ยากไอ้สองจะมาเล่นกับผีอะยาก อะไรอะไรอะไรติดกำแพงผีติดกำแพงอยู่นี่อะไรไอ้สอง
อุ้ย
เจ๊วิ่งไปไกล
กูอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนตรงไหนเนี่ยอันนี้ชักแม็กมงชักแม็ก
<laughs>
ชักแม็ก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรผีไม่ได้อยู่ตรงไม้หรอก
ตีลมอ่ะ
เย้
เอ้ยอะไรอ่ะ
การการ เปอร์ว่ะ
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ได้วะ
อะไรอ่ะ เออกูโดนแล้วเฮ้ย
โดน
โดนแล้วก็ตี
อะไรอะไรกูอยู่กูติดกำแพงกูติดกำแพง
ฮ่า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 
ถ้า ถ้ามันไม่อุ้มแสดงว่ามันเจอหลุมแล้ว
มันต้องอุ้มพี่แล้วไอ้สองเนี่ย
อุ้มมา
อุ้มอุ้ม
ไม่อุ้ม
ไม่อุ้มไม่อุ้ม
เฮ้ยอะไรวะ
นี่ไงมาหาผมมันรู้ว่าผมอยู่ตรงหลุมอีกาขึ้นผมแล้วเนี่ย
อีกาขึ้นแบบ
เรียบร้อยเห็นหลุม
เห็นหลุมแล้วเจไม่ต้องแล้ว
กูอะไม่ได้ตั้งใจเว้ยนะ มันเสือกมีปาฏิหาริย์สี่เปอร์เซ็นต์ของกูมา
<laughs> ไม่แต่มันมันมันเดินมาหากูเจอเลย ยังไงก็ไม่ทัน
ไม่รู้ว่ามาอุ้มอยู่
ปล่อยตายเลยก็ได้มั่ง <chuckles>
ตาอะไรอุ้มไม่รู้
ไม่รู้ว่ามาอุ้มอยู่
เฮือ
อะไรวะปาฏิหาริย์สี่เปอร์เซ็นต์กูตลอดเลย
เฮ้ยเจมติดได้ไงวะ
ติดเฉยอะติดตอนที่แบบว่ามันไม่ควรจะติดอะ
<laughs>
ช่วยด้วย
มันก็มันก็จะปิดหลุม
โอ้โถแน่จริงก็อย่าไปเถอะอยู่วะ
มันรอปิดหลุมอยู่
มาเปิดประตูให้กูออกดิแน่จริงอ่ะ
ตามแมวขึ้นแล้วแมวขึ้นแล้ว
เฮ้ยกูจุกอยู่ มึงหากูไม่เจอหรอก
ฉันต้องการ